เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับอ๊อกโต้นะครับจะมารีวิว นี่เลยนะครับ เบอร์เกอร์หมูสุขภาพนะครับ นี่รสบาร์บีคิวนะครับ มันจะเป็นผักนะครับ นี่อีกอันนึงครับ เป็นโบโลน่าจากพืช เวฟก็อร่อย กินเย็นๆก็อร่อยนะ อ่า เป็นยังไง เดี๋ยวผมขอไปเวฟก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับ เอาไปอบมาแล้วนะครับ นี่อย่างนี้เลยนี่เบอร์เกอร์นะครับร้อนๆอุ้ยร้อน ก็คือโบโลน่าเนี่ยนี่คือตอนอบกับตอนไม่อบ นี่แตกต่างกัน แต่อันนี้ผมอบนานไปหน่อยอะมันเลยเป็นอย่างนี้เดี๋ยวดูซอสข้างในกันเลย ร้อนนะครับทุกคน เอออุ้ยร้อนร้อน นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ซอสมันเหมือนติดติดติดนี่เป็นซอสบาร์บีคิวนะครับ ใช่บาร์บีคิวอืมกลิ่นหอมเป็นหอมบาร์บีคิวนะครับ โอ้ยร้อน นี่ครับ ผมไปหั่นมาแล้วนะครับ ตอนนั้นจับกินไม่ได้นี่ นี่ไอ้นี้นะครับ แบบเย็นตอนผมอะเอาไปทับอันที่เป็นแบบร้อนอุ่นเลยครับ อือหืออดเย็นเลยแต่ไม่เป็นไร กินแบบนี้ก่อนดีกว่า คล้ายๆกุนเชียงอะเวลามองอย่างเงี้ยอืมอันนี้เป็นรสพริกนะครับ ปกติถ้าเป็นรสปกติถ้ามันเป็นหมู รสพริกอะมันจะกระจายเพราะตรงที่มันมีพริก แต่เนี้ยในเนื้อมันอะเหมือนพริกมันผสมอยู่ในเนื้อมันอยู่แล้วอะแล้วเนื้อมันเป็นผักด้วยนะครับ อืมเหมือนของหมูมาก แบบเหมือนแบบเหมือนอะน่าจะมีแบบเอาพริกมาผสมในนี้นะ คือแบบเย็นอืมนุ่มชอบเหมือนกันกับอย่างนี้เลย เพียงแค่นี้มันจะเหนียวกว่า แล้วมันจะมีความกรุบกรุบตอนตอนตอนเวฟนะก็อันนี้ก็จะเป็นแบบเย็นเอาไปเบอร์เกอร์ให้ดูไส้รอบไส้ร้อนอะผมไม่รู้ว่ารสชาติมันจะเหมือนไอเบอร์เกอร์ผักที่เบอร์เกอร์คิงหรือเปล่านะ ผมเคยกินอยู่ ร้อน ผมว่าปากพองแน่เลยอะไรอะชั้นล่างเหมือนมีหมูหยองก็อะไรด้วยเนี่ยหมูหยองเนี่ยผมก็เห็นนะเนี่ยยังไม่บอกรสชาติกินกัน เนื้อมันจะเหนียวเหนียวหน่อยมันจะไม่นุ่ม ใช่ไหม อืม อืมชอบเนื้อหมู คล้ายๆกับ เบอร์เกอร์ผักที่เบอร์เกอร์คิงนะครับ ตั้งแต่ผมคิดว่าผมเอามาอบเองอะผมน่าจะอบแบบ ไม่เป็นอะไรมากนะแบบ อบแบบไม่รู้ว่ามันต้องใช้เวลาเท่าไหร่แป้งเลยเหนียวไปหน่อยแล้วก็เนื้อมันก็เหนียวไปหน่อย แต่มันอร่อยนะครับคุณ หาซื้อได้ที่เซเว่น บาร์บีคิวสักคำ อืม อร่อยเฉย อร่อยมากครับใครอยากลองกินไปหาซื้อได้ที่เซเว่นนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบาย